ตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า แต่งงานกันเถอะ เมื่อฟางจ้านตื่นจากเตียงที่บ้านของเขาความรู้สึกมันสดใสมาก เมื่อเขาลงไปชั้นล่างเซินเหมือนพูดกับเขาว่าในตอนเช้าพ่อของลูกไปเคาะประตูและขอให้ลูกลุกขึ้นแต่ลูกนอนหลับเหมือนหมูน้อยเลย ฟางจ้านยิ้มช่วงนี้ผมงีบหลับลึกนิดหน่อยครับ เซินเหมือนถอนหายใจและพูดว่าลูกล้างมือให้เร็วและเตรียมกินข้าวได้แล้ว ฟางจ้านตอบครับ เขาทำมันบนเก้าอี้และฟังพ่อแม่ของเขาบอกเขาเกี่ยวกับการเตรียมตัวสำหรับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม เมื่อสองปีที่แล้วเขานั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวนี้และฟังพ่อแม่ของเขาพูดคุยเกี่ยวกับโรงเรียนมัธยมปีที่สามและดูเหมือนว่าจะเป็นวันถัดไป เซินเหมือนมองไปที่ฟางจ้านแล้วพูดว่าฟางจ้านเมื่อลูกไปโรงเรียนลูกจะต้องเข้ากับเพื่อนร่วมชั้นได้ดีอย่างแน่นอน ฟางจ้านหัวเราะออกมาผมเข้าใจแล้วครับ เพื่อจะสอบเข้าชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามเขาต้องเตรียมทบทวนความรู้ของชั้นปีสามและเตรียมจุดความรู้ที่อาจจำเป็นสำหรับการสอบเซินเหมือนต้องการขอครูสอนพิเศษให้เขาแต่ฟางจ้านปฏิเสธ เสี่ยวต้าและซูตงมักจะมาเยี่ยมเขาบ่อยๆหากมีบ่อยเกินไปฟางจ้านจะเริ่มออกไปหาพวกเขาเล่นกับพวกเขา วันนี้เขามีนัดที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่ง เมื่อฟางจ้านไปที่นั่นเขาพบว่าเพื่อนคนอื่นๆของเสี่ยวต้าก็อยู่ที่นั่นด้วยโชคดีที่ฟางจ้านต้องจัดการกับผู้คนมากมายตอนที่เขาอยู่ในแลนสตาร์ดังนั้นจึงไม่น่าอายเลย และการสื่อสารก็สะดวกสบายและราบรื่นมากและในไม่ช้าเขาก็จะมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นผู้คนปะปนกันมากมาย เสี่ยวต้าประหลาดใจมากคุณน่าทึ่งมากทักษะทางสังคมของคุณเต็มเปี่ยมมาก ฟางจ้านยิ้มไม่ก็แค่ทักทายทุกคนเอง คราวนี้แม้แต่ซูตงก็มาเพื่อนเหล่านั้นที่อยู่ไม่ไกลกำลังเล่นอยู่ในห้องเกมที่อยู่ไม่ไกลในขณะที่ฟางจ้านและเสี่ยวต้ากำลังรับประทานอาหารในพื้นที่พักผ่อนด้านหลัง แฟนสาวของเสี่ยวต้าเข้ามาและพูดอย่างเขินอายฉันเคยได้ยินชื่อคุณมาก่อนแต่ตอนนี้ฉันเห็นคุณและคุณดูดีกว่าคำบรรยายของเสี่ยวต้าเสียอีก ฟางจ้านกล่าวว่าผมรู้สึกตื้นตันใจมากเลยครับ เสี่ยวต้าดูแปลกๆข้างๆเธอและพูดว่าผมเป็นแฟนของคุณหน้าตาไม่ดีสำหรับคุณเหรอ หญิงสาวกลอกตาคุณแก่มากจนยังไม่ได้มองกระจกด้วยตัวเองหรือ เสี่ยวต้ากอดเอวของเธอแล้วคำรามเมื่อผมส่องกระจกผมก็หล่อเหมือนกันช่วยไม่ได้ใครก็ตามที่ทำให้ผมเป็นของของคุณคุณก็แค่ตกหลุมรักผม หญิงสาวฮัมเพลงให้เขาหลงตัวเอง ทั้งสองคนล้อเล่นกันอย่างสนุกถึงแม้จะไม่หวานแต่ก็ไม่ยากที่จะเห็นว่าความสัมพันธ์ดีมากจริงๆฟางจ้านมองไปที่พวกเขาและดูมีความสุข ซูตงที่อยู่ข้างๆเขาพูดว่าอิจฉาเหรอ ฟางจ้านกลับมามีสติอีกครั้งและพูดว่าก็นิดหน่อยนะ อิจฉาคนอื่นที่มีคู่ได้เหรอ ไม่ ฟางจ้านยิ้มเบาๆฉันอิจฉาพวกเขาที่พวกเขาสามารถอยู่ด้วยกันได้ต่างหาก อิจฉาที่อยู่ด้วยกันได้ตรงไปตรงมาไม่เหมือนตัวเองที่บอกว่ารักแต่ในใจต้องวางแผนห่างออกจากกัน ซูตงกล่าวว่ามันสร้างความแตกต่างหรือไม่ ฟางจ้านคิดอย่างรอบคอบแล้วตอบว่าดูเหมือนจะไม่เป็นเช่นนั้น ซูตงมองไปที่ฟางจ้าน สองปีที่ผ่านมาผ่านไปเร็วมากและดูเหมือนว่ารูปร่างหน้าตาของฟางจ้านจะไม่เปลี่ยนไปจากเมื่อก่อนเลยแม้แต่น้อย แต่พวกเขามักจะรู้สึกว่ามีบางอย่างเปลี่ยนไปในท้ายที่สุด ดูเหมือนเขาจะโตขึ้นมาก สิ่งที่แปลกคือเขาเป็นผู้ใหญ่มากเกินไปจริงๆและทุกคนก็รู้สึกอธิบายไม่ถูก ซูตงมองดูเขาเห็นได้ชัดว่ารู้สึกใกล้ชิดมากอธิบายไม่ถูกและรู้สึกราวกับว่าระยะทางอยู่ห่างจากฟางจ้านมากราวกับว่าผ่านมาเพียงปีกว่าเท่านั้นและระยะห่างของพวกเขาไม่ได้อยู่ใกล้อีกต่อไป แต่ โชคดีที่ฟางจ้านยังคงตื่นอยู่เขายังคงอยู่ต่อหน้าต่อตาเขาเองดังนั้นไม่ว่ายังไงเขาก็ยังมีโอกาสใช่ไหม วันถัดไป ฟางจ้านรอให้ชิงเหอลงไปที่วังของแลนสตาร์พร้อมเรียนรู้วิธีทำบิสกิตน้ำตาลกับซุนหมิง เมื่อชิงเหอกลับมาเขาเห็นฟางจ้านหลับพร้อมกับชามบิสกิตที่ยังทำไม่เสร็จเมื่อเขาเข้าใกล้มากขึ้นเสียงฝีเท้าของเขาก็เคลื่อนไหวบางอย่างและฟางจ้านก็ตื่นขึ้นมาทันทีและมองเขาไปด้านข้าง ชิงเหอกระซิบทำไมมานอนที่นี่ล่ะ ฟางจ้านเช็ดตาและพึมพำเพราะผมอยากรอเห็นคุณกลับมา ชิงเหอช่วยเขาลุกขึ้นนั่งข้างเขาแล้วกระซิบ วันนี้เราได้จัดการกับบางสิ่งในรัฐบาลกลางแล้วตอนนี้เมืองด้านนอกส่วนใหญ่ก็ค่อยๆกลับคืนสู่ภาวะปกติ รัฐมนตรีในรัฐบาลกลางรู้สึกว่าประเทศของเราบางคนงานรื่นเริงก็ต้องมีความยินดี ฟางจ้านรู้สึกสับสนแต่ก็ยังถามว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่ายินดีอะไรเช่นนี้ ชิงเหอมองไปด้านข้างเขาดวงตาของชายคนนั้นมืดมนและหนักหน่วงเมื่อเขามองไปที่ฟางจ้านเขาก็เงียบดวงตาเหล่านั้นดูเหมือนจะดึงดูดผู้คนเข้ามาและพูดอย่างเชื่องช้า เรามาแต่งงานกันเถอะ ฟางจ้านตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง จบตอนที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบ ยุติการแต่งงาน เมื่อฟางจ้านได้ยินคำพูดเหล่านี้เขาก็ตกใจเล็กน้อย เขาลังเลคุณ ใช่ชิงเหอมองเขาอย่างจริงจังดวงตาของชายคนนั้นมืดมนและลึกล้ำเขามองไปที่ฟางจ้านและพูดทุกคำ มาแต่งงานกันเถอะ ฟางจ้านง่วงนอนเล็กน้อยในตอนแรกแต่นี่คงจะมีพลังเต็มที่ เมื่อเขารู้เรื่องนี้ปฏิกิริยาแรกของเขาคือมีความสุขไม่มีอะไรอื่นเพียงเพราะจากใจแน่นอนว่าเขาคาดหวังที่จะได้อยู่กับชิงเหอด้วยถ้าแต่งงานกันก็จะได้อยู่ด้วยกันตลอดไป แต่ ในไม่ช้าดวงตาของฟางจ้านก็รีลงอีกครั้ง เขาคิดถึงสถานการณ์ของตัวเองตอนนี้มีเรื่องซุบซิบอยู่ข้างนอกเขารู้ดีว่าหลายคนแอบพูดถึงความโชคร้ายของประเทศในฐานะกษัตริย์ที่ได้รับการแต่งตั้งใหม่ เขาถูกกล่าวหาด้วยเรื่องซุบซิบมากมายทำไมรัฐมนตรีถึงเสนอให้มีความสุขโรคระบาดและเหตุการณ์เลวร้ายเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่อาจตำหนิได้เช่นกัน อย่างไรก็ตามหากคุณแต่งงานคุณจะจากไปหลังจากผ่านไปหนึ่งเดือนในฐานะราชาองค์ใหม่ ลูกสะใภ้ที่เพิ่งแต่งงานของคุณจะสิ้นพระชนม์หลังจากแต่งงานแล้วโลกภายนอกจะว่าอย่างไรเกี่ยวกับชิงเหอ หลังจากนั้น จะมีข่าวลือร้ายๆออกมาโจมตีเขาไหม ชิงเหอยังคงต้องแต่งงานกับภรรยาในอนาคตเขาไม่อาจถ่วงเวลาเขาได้ไม่ยอมให้ข่าวลือใดๆใครก็ตามมีโอกาสที่จะทำร้ายเขาได้ ฟางจ้านคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วหัวเราะเบาๆแล้วพูดว่าแต่ผมยังต้องการที่จะมีเสถียรภาพอีกครั้ง ชิงเหอมองเขาอย่างอวดดี ทำไม ผมยังเรียนไม่จบเลยฟางจ้านให้เหตุผลที่ถูกต้องยิ่งกว่านั้นยังมีอีกหลายเรื่องที่รอให้ผมจัดการในโรงพยาบาลผมอยากจะรออีกสักหน่อย รอให้ผมเรียนจบในปีหน้าโอเคไหม เหตุผลที่เขาให้ดูเหมือนจะคงกระพันเพียงพอ ชิงเหอมองดูเขาอยู่นานและพูดว่าการแต่งงานจะไม่ทำให้การเรียนของคุณล่าช้าผมสัญญา แน่นอนว่าฟางจ้านเชื่อในตัวเขาแต่เพียงเพราะเขาเชื่อในตัวเขาเช่นกัน เขาจึงไม่สามารถและชะลอเขาไม่ได้ ผมรู้แต่ผมยังต้องการมุ่งเน้นไปที่การเรียนของผมให้มากขึ้น ดวงตาของเขาแฝงความหมายบางอย่างที่เขาไม่ได้สังเกตเห็นโดยไม่รู้ตัว ชิงเหอมองอย่างตั้งใจในดวงตาของเขาและเจ็บปวดในหัวใจ ดูเหมือนทั้งคู่กำลังทดสอบแต่ทั้งคู่ก็พยายามกันเล็กน้อย ตกลง ในที่สุดชิงเหอก็ยอมแพ้อีกครั้งเขามองดูเด็กชายตรงหน้าแล้วกระซิบว่าถ้าอย่างนั้นเราจะไม่แต่งงานเรามามั่นกันเถอะ ฟางจ้านตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง เขาไม่คาดคิดว่าเมื่อถึงจุดนี้ชิงเหอก็จะยังเป็นเช่นนี้ ฟางจ้านพูดอย่างลังเลแต่แต่ผม ผมไม่ได้มีเจตนาชิงเหอยกมือขึ้นแล้วพูดเบาๆผมคิดเรื่องนี้มานานแล้วแต่ผมแค่บอกคุณตอนนี้เท่านั้น หัวใจของฟางจ้านเต้นรัวเมื่อเห็นและเขารู้สึกว่าเขาทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว แต่เหตุผลก็ทำให้เขาเสียใจอีกครั้งในที่สุดเขาก็ไม่รู้ว่าจะพูดอย่างไร ดังนั้นเขาจึงทำได้เพียงพูดช้าๆแต่ผมอาจผม ชิงเหอโน้มตัวลงมาและจูบเขาเบาๆลมหายใจของคนทั้งสองยังคงอยู่ เมื่อการจูบสิ้นสุดลงชิงเหอก็มองดูเขาด้วยความเคร่งขรึมพวกเขาสนิทกันมากและชายคนนั้นก็กระซิบว่าผมรู้จักจากพวกเขาหมดแล้ว ฟางจ้านตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง ชิงเหอยกริมฝีปากขึ้นอย่างไร้ประโยชน์ผมไม่สน ในดวงตาสีแดงของฟางจ้านชิงเหอ ก้มศีรษะลงแล้วจูบเขาเบาๆราวกับทำให้เขารู้สึกสบายใจผมไม่สน ในที่สุดการแต่งงานก็ยุติลง ข่าวที่ว่าองค์ราชากำลังจะมั่นหมายได้แพร่กระจายไปทั่วทุกมุมของแลนสตาร์เกือบข้ามคืน และทุกครอบครัวสามารถหยุดและพูดคุยกันเป็นเวลานานเมื่อพวกเขาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ ฟาบาทกำลังจะแต่งงาน อีกฝ่ายคือใคร นั่นหมอฟางจ้าน โอ้พระเจ้าสองคนนี้เป็นคู่กันในสวรรค์จริงๆมันไม่ถูกต้อง เกือบทุกคนสนับสนุนกิจกรรมแห่งความสุขนี้และทุกคนก็ปรบมือให้กับมัน ในวังก็ยิ่งยุ่งมากขึ้นนี่เป็นการเฉลิมฉลองการขึ้นครองราชย์ครั้งแรกของราชาองค์ใหม่ คนเข้าออกในวังถือว่านี่เป็นงานสำคัญครั้งแรกแต่ตัวเอกของการมั่นนั้นเรียบง่ายแต่ไม่ได้ใช้งานไม่มีอะไรทำให้ยุ่งยาก ซุนหมิงพาเขาไปทำความคุ้นเคยกับกระบวนการต่างๆเขายังกลัวที่จะพูดตลกในวันงานมั่นด้วยเขายังพาฟางจ้านมาทำความรู้จักกับข้าราชบริพารในรูปถ่ายต่างๆชิงเหอกลัวว่าเมื่อเจ้าหน้าที่จากทั่วประเทศเข้ามาฟางจ้านจะไม่สามารถเรียกชื่อเขาและพูดตลกได้การจัดฉากมั่นก็หรูหรามากทุกอย่างเป็นไปตามฟอร์มสูงสุด ฟางจ้านก็ไปดูสถานที่นั้นด้วยตนเองมันเต็มไปด้วยดอกไม้ พวกเขาทั้งหมดเป็นดอกไม้ที่สวยงามมากมีเอวอยู่ตรงกลางสวยงามและขาดไม่ได้ ชิงเหอพาเขาไปพบหลายครั้งแต่ฟางจ้านก็ชอบมัน ในช่วงเตรียมการหลายสิบวันฟางจ้านค่อนข้างมีความสุขเมื่อเขาเบื่อ เขาจะไปช้อปปิ้งกับเพื่อนไปโรงพยาบาลไปโรงเรียนเพื่อเตรียมตัวเปิดเทอม และพูดคุยกับหนานเฟิงและคนอื่นๆเสียงดังเวลาผ่านไปอย่างรวดเร็ว ชิงเหอเข้ามาหาเขาแล้วบอกให้พาเขาไปลองชุดที่จะใส่ในพิธีมั่น ฟางจ้านเข้าไปในห้องลองเสื้อและพบว่าเสื้อคลุมสีแดงขนาดใหญ่นั้นสวยงามมาก คล้ายกับเสื้อคลุมที่นักบวชสวมใส่ในสมัยก่อนในยุโรปแต่มันถูกปักด้วยพื้นผิวอันศักดิ์สิทธิ์ และเส้นไหมซึ่งสามารถสัมผัสได้ให้ความรู้สึกถึงเนื้อสัมผัสที่พิเศษ หลังจากสวมใส่แล้วฟางจ้านก็มองไปที่คนที่หรูหราและสง่าอยู่หน้ากระจกแต่มันก็แพงกว่าเล็กน้อย คนข้างนอกถามว่าเป็นไงบ้างเปลี่ยนแล้วหรือต้องการความช่วยเหลือไหม ฟางจ้านกล่าวว่ารอสักครู่อีกไม่นานก็จะเสร็จแล้ว เขาทำความสะอาดมุมเสื้อผ้าและเตรียมพร้อมที่จะออกไปข้างนอกแต่เขาหยุดทันทีที่เปิดประตู ดวงตาของเขามืดลงและเขียงเขาอ่อนแรงและเขาก็ล้มลงนั่งบนเก้าอี้เกิดอาการง่วงนอนอย่างรุนแรง ชั่วขณะหนึ่งฟางจ้านรู้สึกราวกับว่าเขามีความรู้สึกหลุดออกจากร่างกาย ดูเหมือนว่าเมื่อไม่กี่วันก่อนเขาพบว่าเขามีเวลาตื่นน้อยลงเรื่อยๆแม้ในเวลากลางวันเมื่อเขาตื่นเช้าก็จะเริ่มรู้สึกง่วงและบางครั้งเขาก็รู้สึกได้ชัดมากฟางจ้านรู้สึกว่าฝีเท้าของเขาล่องลอยไปเล็กน้อย เหมือนจะยังมีเวลาไม่ถึงเดือน มีเวลาเหลือไม่มากสำหรับเขา จบตอนที่หนึ่งร้อยสามสิบ